สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูสาลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูสาลี่มีอุปกรณ์ เครื่องเคาะจังหวะดนตรีง่ายๆให้กับเด็กด้วยนะคะ นี่ นี่ไง นี่เขาเรียกว่าเครื่องดนตรีแตงโม เอ๊ะ ทำยังไงนะ แบบนี้ค่ะ เด็กๆอยากทำหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากทำแล้ว เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ นี่ อย่างที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้จานกระดาษค่ะ อย่างที่สองนะคะ เราจะใช้เมล็ดถั่วค่ะ เมล็ดถั่วที่คุณครูแจกให้นะคะ มีทั้งถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วเหลือง แล้วก็ถั่วขาวนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าเด็กๆได้ถั่วชนิดไหน อ้าว อุปกรณ์ต่อไปนะคะ นี่คือกระดาษค่ะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ นี่คือกาวค่ะ อ้าว เราลองมาทำกันดูเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ หนึ่งนะคะ เรานำจานกระดาษมานะคะ แล้วก็พับเป็นครึ่งวงกลมค่ะ จากนั้นนะคะ ให้คุณแม่นะคะ ใช้แม็กนะคะ แม็ก อ่า กระดาษนะคะ ให้รอบเลยครึ่งวงกลม อ้าว แล้วก็เหลือไว้หน่อยหนึ่งนะคะ เหลือช่องไว้นิดนึงค่ะ เราก็จะใส่เมล็ดถั่วลงไป ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากลองเทสดูว่า เอ๊ะ เมล็ดถั่วของเราเสียงดังเพราะหรือยังนะ เด็กๆก็ทำแบบนี้ปิดนะคะ แล้วลองเขย่าดู อ๋อ เสียงใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ปิดเลย เอานะคะ จากนั้นเราก็ใช้กระดาษนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ฉีกกระดาษนะคะ ออกเป็นเส้นๆเลยค่ะ เส้นแบบนี้นะคะ อืม นี่ค่ะ ฉีกตามแนวยาวนะคะ เห็นไหมคะ คุณครูจะฉีกกระดาษอย่างไวเลย เมื่อคุณครูฉีกแล้ว เราต้องการชิ้นเล็กๆ เราก็ฉีกอีกค่ะ แบบนี้นะคะ อืม ฉีกระวางพักไว้ก่อนค่ะ เราเลือกแตงโมเป็นเนื้อสีแดงนะคะ ต่อไปขอบแตงโม เราอยากได้สีเขียว คุณครูก็ใช้กระดาษสีเขียวฉีกเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นเราก็ทากาวนะคะ อืม ทากาวเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยค่ะ นี่ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะคะ สองด้านเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ทำไมเราถึงต้องทำขอบก่อน เพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะคะ ต้องปิดก่อนเลย เดี๋ยวเมล็ดถั่วจะออกมานะคะ นี่ค่ะกระดาษที่เราฉีกไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ เมื่อขอบแตงโมเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็หันด้านนะคะ แปะลงไป ทากาวลงไปที่ทั่วๆนะคะเนี่ย ทาให้ทั่ว แบ่งทีละครึ่งก่อนก็ได้ค่ะ แบบนี้นะ นี่ ตรงไหนที่ไม่เรียบร้อย เราก็เก็บให้เรียบร้อยเลยค่ะ นะคะ ตรงนี้สีเขียวหายไปหน่อยนึง เราก็ใส่ไป เราก็เริ่มใช้สีแดงนะคะ สีที่สอง แปะลงไปเลยนี้เลยค่ะ อืม อืม แปะพาดมาฝั่งนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ อืม เสร็จแล้วเราก็เริ่มทากาวใหม่เลยค่ะ ถ้าเกิดกาวหมดแล้วนะ ทาให้ทั่วเลย แล้วก็รีบแปะเลยค่ะ เดี๋ยวกาวแห้งอ่า ชิ้นสุดท้ายนะคะ เอามาติดให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะใช้กาวทา และตรวจเช็คความเรียบร้อยค่ะ ว่าตรงไหนนะที่มันยังไม่เรียบร้อย เราก็จะทากาวเพิ่มนะคะ แบบนี้นะคะ มันยังไม่เรียบร้อย เราก็จะทากาวเพิ่มค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาทา เอ่อ มาทากาวรอไว้เลย เราจะติดเมล็ดแตงโมนะคะ วิธีการเราก็จะใช้กระดาษนะคะ สีน้ำตาล ถ้าเราไม่มีกระดาษสีน้ำตาล เด็กๆก็หากระดาษที่เหลือใช้ในบ้านก็ได้ค่ะ เช่นกล่องนะคะ กระดาษกล่องนะคะ ตัดเป็นรูปเมล็ดแตงโมนะคะ กล่องขนมที่เด็กๆรับประทานน่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อ้าว เสร็จแล้วคุณครูก็ติดลงไปนี่เลยนะคะ ติดลงไปนะคะ เด็กๆนับตามคุณครูค่ะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ อ้าว พลิกไปอีกหนึ่งด้านค่ะ เอานะคะ ทากาวรอเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ติดเมล็ดค่ะ หนึ่ง สอง ข้างนี้เอาสองเมล็ดพอนะคะ เอาละ เราก็ จะได้เครื่องดนตรีเคาะจังหวะนะคะ เป็นรูปแตงโมค่ะ นี่ค่ะ คือแตงโมที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เครื่องเคาะจังหวะแตงโมค่ะ เสียงเป็นยังไงนะ อ๋อ เด็กๆคะ เครื่องดนตรีนี้จะสนุกมากเลยนะคะ ถ้าเด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่มาเล่นด้วยกัน แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่นอนพักผ่อนอยู่ อย่าเพิ่งไปเล่นนะคะ มันจะทำให้คุณพ่อคุณแม่หนวกหูค่ะ วันนี้ครูสาลี่พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ